วันนี้เรามารีวิวคนไข้นะคะ เดี๋ยวคนไข้มองที่กล้องเลยนะคะ ข้างนี้คือข้างที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวคนไข้หันด้านข้างข้างนี้ ในเคสนี้นะคะ ข้างนี้คือข้างที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่าหลังจากที่เราร้อยไหมเสร็จทันทีเนี่ย หน้ายกกระชับขึ้นนะคะ กรอบหน้าสวยขึ้น ปากยกขึ้น ร่องแก้มตื้นขึ้นนะคะ องศาของการยกในเคสนี้คือเราดึงยกขึ้นไปถึงบริเวณขมับ แล้วเราก็ทำการดึงเนื้อนะคะ บริเวณโหนกแก้มค่ะ เพื่อลดขนาดของโหนกแก้มลงนะคะ แล้วก็เติมเต็มบริเวณขมับให้ดีขึ้น รวมถึงเราร้อยไหมยกหางคิ้วด้วยนะคะทำให้ หางคิ้วแล้วก็ตาเนี่ยดูเต็มแล้วก็ดูยกขึ้นอ่ะมองหน้าตรงนะคะ ให้ดูหางตาข้างนี้นะคะ แล้วเทียบกับหน้าข้างนี้ค่ะ ที่ยังตกลึกอยู่นะคะ อ่ะหันหน้าข้างที่ตกให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะร่องแก้มลึกริมฝีปากตกนะคะ หน้าห้อยหมดเลยนะคะ แล้วก็ช่วงโหนกแก้มเนี่ยยังใหญ่อยู่ ให้สังเกตบริเวณขมับนะคะ โบลึกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อ่ะเห็นไหมคะ ช่วงขมับตรงนี้โบลึกเยอะนะคะ แล้วก็หน้าห้อยลึกตกลงมาหมดเลย ปากตกด้วยนะคะทำอันนี้ทำให้ดูเสียโหงวเฮ้งเลยนะคะ แล้วหน้าฝั่งนี้คือยกขึ้นมาทันทีนะคะ อันนี้คือหลังจากที่เราทำเสร็จทันทีจะเห็นว่ามันไม่บวมเลยนะคะ ร้อยไหมเสร็จแล้วไม่บวมไม่มีรอยช้ำเลยนะคะะหันด้านข้างอีกนิดนึง จะเห็นว่ากรอบหน้าด้านข้างก็ดูคมชัดขึ้น องศาของแก้มก็ดูยกกระชับขึ้น แล้วเวลาที่ไหมออกฤทธิ์แล้วก็ทำงาน หน้าคนไข้ก็จะดูเด็กนะคะ เพราะว่าตัวไหมเองเนี่ยจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ แล้วก็ทำให้ใบหน้าของคนไข้เนี่ยดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ หลังจากร้อยไปแล้วคนไข้เห็นชัดเจนเลยไหมคะว่าหน้าเปลี่ยนเลย ยกเลยใช่ไหมคะ ชอบไหมคะคนไข้ เห็นทันทีนะคะ จะหนักๆหน้านิดนึงเป็นจากยาชานะคะ แล้วก็บอกเพื่อนๆทางบ้านได้เลยเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บใช่ไหมคะ รู้สึกนิดเดียวใช่ไหมคะ ไม่ได้เจ็บเยอะไม่ได้น่ากลัวนะคะ เหมือนที่หลายๆคนกังวลนะคะ ว่าการร้อยไหมเคยคิดว่ามันจะเจ็บมากจริงๆมันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดใช่ไหมคะ แล้วก็จะเห็นว่าหลังทำเสร็จไม่บวมเลยเห็นไหมคะ เราแทงเข็มตั้งแต่ตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้เลยเห็นไหมคะว่าหน้าคนไข้ไม่บวมเลยอ่ะเดี๋ยวให้ให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะ เห็นไหมคะ ไม่บวมเลยนะคะ บวมไหมคนไข้ไม่บวมเลยนะคะ แล้วก็หน้าก็ยกสวยเลย แล้วก็เนี่ยด้านหน้าแก้มนะคะ เราฉีดฟิลเลอร์ค่ะ เพื่อยกหน้าแก้มนะคะ เขาเรียกว่า mid face lift นะคะ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ในการใช้ฟิลเลอร์เพื่อ lifting เสริมไปกับการใช้ไหมนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ